สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่และน้องพรนะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะ อยู่ที่ Tree House ค่ะ เป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักนะคะ ที่สามารถพาหมามาได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> ตอนนี้นะคะลิชชี่เขากำลังตื่นเต้นอยู่มากเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องพอไปเลยนะคะ น้องพอพาเข้าไปแล้วค่ะ
กระต่ายสองตัว
มีกระต่ายสองตัวใช่ที่นี่มีกระต่ายสองตัวด้วย ที่นี่นะคะเด็กๆจะค่อนข้างที่จะชื่นชอบค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ นอกจากว่ามีสนามหญ้าให้เด็กๆเล่นแล้วนะคะ ก็ยังมีสัตว์ตัวเล็กๆค่ะ ก็คือน้องพ่อบอกเมื่อกี้ตัวอะไรนะ
กระต่าย
กระต่าย อันนี้เขาทำเป็นอะไรอ่ะไอ้นั่นป่ะสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดตรงนั้นตรงนั้นก็มี
เออ ใช่ป่ะ อันนี้น่าจะเป็นลานสเก็ตบอร์ดป่ะ อ่าสำหรับคนที่ชื่นชอบสเก็ตบอร์ดนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมาที่นี่นะคะ มาสักประมาณ ห้าหกโมงค่ะ ไฟตรงนี้ก็จะเริ่มเปิดแล้ว แต่ว่าตอนนี้เจนนี่มาช่วงบ่ายๆนะคะ ก็ยังไม่มีการเปิดไฟประดับไฟนะคะ แล้วก็ร้านอาหารนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งกันเลยค่ะ แล้วก็ปิดประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ที่เนี่ยค่ะเขาค่อนข้างจะร่มรื่นนะคะ ก็จะมีน้ำแล้วก็มีกระต่ายอยู่ตรงนู้น กระต่ายอยู่ตรงนู้นน่ะ แล้วที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะเขาสามารถพาน้องหมามาได้นะคะ แต่ว่าน้องหมาต้องนั่งข้างนอกค่ะ ตรงที่เป็นส่วนของ outdoor นะคะ หากเพื่อนๆกลัวร้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าร้อนเพราะว่าหลังคาเห็นปะ นี่เขาทำยื่นออกมา ค่อนข้างจะไม่ร้อนกันเลย มาลิชี่มา ลิชี่ไปเจออะไรหรือเปล่าเนี่ย ลิชี่ลิชี่แบบว่าเธอแสบมากอ่ะเธอแสบ เธอเธอแบบว่าชอบมากคือเราจะนั่งในโซนที่เป็นของโซน outdoor นะคะ โอ้ยลืมบอกไปว่าที่เนี่ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมานะคะ มีทุเรียนกินทุกฤดู เพราะว่าที่นี่นะคะเขาจะ มีร้านที่อยู่ติดกันนะคะ คือทุเรียนคาเฟ่นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าจำหน่ายทุเรียนที่แบบว่าเพื่อนๆมาจังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้กินทุเรียนทุกฤดูกาลแน่นอนค่ะ ไม่ใช่ปะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเมนูนะคะที่เจนนี่ได้สั่งมาทานในวันนี้ค่ะ จานแรกคืออะไรคะพ่ออันนี้ก่อนเลย อาจานแรกเอาสปาเกตตี้ก่อนได้ อันนี้นะคะเป็นสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งนะคะ ข้างบนก็จะมีอะไรนะพ่อเขาใส่เป็นอะไร มีผักแล้วก็มีอะไรนะ มีไส้กรอก เป็นเมนูที่น้องพอชอบมากนะคะ เมนูถัดไปนะคะที่สั่งมาก็คือเป็นไก่เกาหลีนะคะ ที่นี่จะมีซอสให้เลือกอยู่สองซอสนะคะ ก็คือ ซอสน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสเผ็ดเกาหลีสุดๆ แต่ว่าวันนี้เราเลือกมาเป็นตัวน้ำผึ้งนะคะ เมนูถัดไปค่ะ อันนี้เป็นกะเพรากุ้งไข่ดาวนะคะ ชามนี้นะคะก็จะเป็นผัดพริกแกงหมูค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยำรวมมิตรนะคะอ้าวน้องพอเริ่มก่อนเลยเหรอ น้องพอตักใส่จานเลยลูก ตักใส่จานเลย อันนี้นะคะเป็นสปาเกตตี้ ผัดพริกแห้งนะคะ ที่น้องพอสั่งมา เดี๋ยวเราลองมาชิมตัวไก่ที่นี่ก่อนนะคะ อร่อยไหมครับ อร่อยมาก โอเค อันนี้นะคะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ทางร้าน Tree House นะคะ ได้แบบว่า recommend เลย อันนี้คือไก่เกาหลีซอสน้ำผึ้งนะคะ อืม ไก่กรอบมาก หอมมากไก่กรอบมาก ซอสน้ำผึ้งนี่นะคะเป็นซอสที่เด็กๆสามารถทานได้เลยนะคะไม่เผ็ด แล้วก็ หวาน อันไหนเผ็ด อันนี้ต้องเผ็ดเพราะว่า อันนี้เขาใส่เป็นพริกแห้งมันก็จะมีรสชาติเผ็ดนิดๆนะคะ เดี๋ยวเจนนี่นะคะจะลองชิมนี่นะคะกะเพราค่ะกะเพรากุ้งที่นี่นะคะในกะเพราเขาก็จะมีให้เลือกนะคะจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นกุ้งนะคะ นี่เลยค่ะกะเพรากุ้ง น้องพอกินไม่หยุดค่ะน้องพอบอกว่าที่นี่สปาเกตตี้อร่อยมาก โอ้โหกุ้งนี่เขาชิ้นใหญ่นะคะ รสชาติกลมกล่อมมากอร่อยนะคะ อย่างที่บอกค่ะก็คือมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะจังหวัดนี้นะคะเป็นจังหวัดที่ติดกับทะเลกุ้งที่นี่จะค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ เมนูถัดไปค่ะ ผัดพริกแกงหมูนะคะ เพื่อนๆสามารถ สั่งไข่เพิ่มได้นะคะมาทานเพิ่มได้ ได้กลิ่นพริกแกงหอมมาก กลิ่นพริกแกงขึ้นมาเลยอ่ะหอมมาก หมูนี่ ละลายนะหมูเขาละลายในปากมาก เมนูถัดไปนะคะจะเป็นยำรวมมิตรนะคะ ในยำรวมมิตรนะคะก็จะมี หมูยอนะคะมีหมูสับนะคะแล้วก็ ในนี้นะคะจะมีเกี๊ยวปลาด้วย แล้วก็จะมีกุ้งนะคะอยู่ในนั้นเดี๋ยวมาทานกันเลยนะคะ อืม อร่อยมาก น้ำยำเขาอร่อยมาก เมนูสุดท้ายที่เจนนี่จะชิมนะคะ เป็นเมนูที่น้องพอชื่นชอบสุดๆคือสปาเกตตี้นะคะ ที่นี่นะคะสปาเกตตี้ที่นี่ถ้าเป็นผัดพริกแห้งนะคะเขาก็จะมีเฉพาะที่เป็นตัวของไส้กรอกเท่านั้นนะคะ อืมหอมมากมันเหมือนหอมกลิ่นแบบใบโหระพา หอมมาก ลองชิมไส้กรอกดูนะคะ เด็กๆทานได้เลยนะคะเมนูนี้ เมนูที่เจนนี่จะตบท้าย สำหรับวันนี้นะคะก็คือ น้ำกระชายขาวนะคะแต่ว่ากระชายขาวที่นี่นะคะเขาจะมีใส่เป็นน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อืมอร่อยมากเลยอ่ะเพราะกระชายที่นี่เขาคั้นสดแล้วก็ใส่มาน้ำผึ้งนะคะ อร่อยมาก วันนี้นะคะ น้องพอนะคะและแม่เจนนี่นะคะก็มาแนะนำร้านน่ารักน่ารักนะคะที่เป็นร้านที่เพื่อนๆนะคะสามารถมาได้มาเที่ยวได้ทั้งครอบครัวนะคะและที่สำคัญคือพาน้องหมามาด้วยได้นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาที่จังหวัดจันทบุรีอย่าลืมนะคะมาที่ร้าน Tree House Cafe รับรองว่าเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเจนนี่และน้องพอนะคะขออนุญาตทานไปเรื่อยๆก่อนเลยนะคะไว้เจอกับพวกเราในคลิปหน้าต่อไปนะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปคลิปไหนบ้างไม่ใช่พาเพื่อนๆไปที่ไหนบ้างแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอทานก่อนค่ะมีเด็กป่วน
เดี๋ยวคุณพ่อจะพาเข้าไปดูในภายในร้านนะคะว่าหน้าตาในร้านในส่วนของ indoor จะเป็นยังไง เพราะคุณแม่เจนนี่เลี้ยงสุนัขอยู่ไม่สามารถพาเข้ามาได้ อันนี้จะเป็นเค้กนะครับที่อยู่หน้าร้าน โอ้มีเค้ก ราคาอยู่ประมาณ ก็ละร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้จะเป็นมุมแรกที่เข้ามาคือเป็นมุมถ่ายรูปคือ Tree House Cafe by Rakchuka นะครับ อันนี้ก็คือเป็น เคาน์เตอร์บาร์ ภายในร้านบรรยากาศน่านั่งนะฮะ ภายในร้านนี่เก้าอี้โซฟานั่งสบายนะฮะบรรยากาศ มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง อันนี้เราเดิน วนครบรอบแล้วเดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะก่อนนะครับภายในร้านก็มีกระต่ายนะครับ เขาเลี้ยงกระต่ายน่ารักมาก
เย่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  น่ารักจังเลยอ่ะบ้า มากแต่ ได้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 แล้วก็ต่ายมากลัวเรามากมากเลยนะกลัวลูกขามากเลย
อ๋อ
ตอนที่มาจับตอนที่เราจะมาจับมันอ่ะ
อืมไปจับตัวสีน้ำตาลมาเร็ว บรรยากาศในร้าน มองเข้าไปในร้านสวยงาม มีบ่อน้ำตรงกลางร้านด้วยนะครับ มีไก่อยู่ตัวหนึ่ง